ดึงครับผมนี่ ดึงวุ่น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 นี่นี่พี่น้องนี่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  นี่ โอ้ปลาดุกไงครับผม โอ้ปลาดุกไงพี่น้องปลาดุกไง โอ้ สวัสดีครับผม มื้อนี้อากาศครึ้ม ฝนตก ท้องฟ้าปิด ตกไป เช้าไปเมื่อกี้นี่ แต่ที่ตกอีกอยู่เบิ่งลักษณะ อากาศครึมๆมาใส่เบ็ดอีกคือเก่าครับผม แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ใส่ เหยื่อขี้กระเดียนเลย ใส่อันนี้ครับผม ยังบ่ทันได้ใส่ลองเบิ่งจักเทื่ออยู่ ฮังแตนเหลืองครับผมเนี่ยจะเอาลูกมันไปใส่ ลูกแตนเหลืองเต็มเลยนี่ เอามือว่านนี่พี่น้อง มันใหญ่เติบ ใหญ่กว่าฝ่ามือเพิ่นเบิ่งเอาโลด จะเอา ลูกมันไปเฮ็ดเหยื่อเบ็ด ได้บ่ได้ก็ มาลองเบิ่งนำกันครับผม เพิ่งจะใส่เป็นเทื่อแรกนี่แหละ ใส่ไอ้ ตัวอ่อนของฮังแตน เป็นแตนเหลืองครับ เดี๋ยวไป ใส่นำกันพี่น้อง ลูกแตนเหลืองพี่น้องแกะออกมาแล้ว ยัง เป็นในด้วงอยู่ เป็นตัวหนอนอยู่ มันยังบ่ทันเป็นตัวอ่อน เอา ตัวนี้ละแบบนี้ละไปใส่เบ็ด ที่ไปไทยเบิ่งครั้งแรกเลย ที่เอาฮังแตนไปใส่ ปลานี่ จักมันสิกินบ่กิน ฝนก็ตกครับผม อากาศครึมๆให้ฝนตก กล้องกันฝนบ่ได้เอามาบัดนี้ ไปก็ถือฝนเปียก เอ๊ะจังไดล่ะบาดนี้ สิไปใส่ไว้เลยครับเดี๋ยวตอนยาม ฝนบ่ตกจังสิไป ถ่ายคลิปให้เบิ่งครับผมแต่ว่าตอนนี้ฝนมันตกเอากล้องไปถ่ายบ่ได้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกยังวันเสาร์อยู่เด้ พูดอะ เขียวเหี่ยวๆมาฝนก็ได้ น้ำนี่ก็ไหลวุ่นๆ น้ำก็ไหลขนาดพี่น้อง มาลุ้นเบ็ดน้ำกันครับผม ใส่เงี้ย ปลายังเนาะพี่น้อง พุ่นดึงงึบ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 เดี๋ยวพุ่น โอ้ปลาดุกครับผมปลาดุกปลาดุก โอ้ปลาดุกพี่น้องปลาดุก ถุงเลยก่อน หลังแรกพี่น้อง หลังแรกมันปลาดุก เนี่ย แตน ลูกแตนเหลือง หลังแรกมัน ปลาดุก ดุกหน่อย ทางนี้ก็ดึงครับผมนี่ ดึงวุ่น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 นี่นี่พี่น้องนี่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  นี่ โอ้ปลาดุกไงครับผม โอ้ปลาดุกไงพี่น้องปลาดุกไง โอ้ ปลาดุกไงครับ โอ้ตัวใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ มันกินลูกแตนครับผมแตน เหลืองผมเอาลูกแตนเหลืองมาใส่ ไปสองตัวแล้วครับ ตัวงามขนาดครับผม เดี๋ยว ปลดกันครับ ปลดกันปลดกัน เกือบหลุด กินบ่อน เลิกเป็นได้ดิพี่น้อง ก้อนหนวดมัน เดี๋ยว ปลดซะก่อน สองตัวแล้วพี่น้อง เหยื่อแตนครับผมเนี่ย แตน สองตัวแล้ว ตัวนี้บ่ถืก ตัวนี้อาจจะร้อนครับผม มาเรื่อยๆ ครับผม โอ้ ปลาเสี่ยมพี่น้อง ปลาเสี่ยม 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 ปลาเสี่ยมน้อย เรื่อยๆ ครับผม เรื่อยๆ ปลายังเน่าเนาะพี่น้อง โอ้ ปลาดุกครับ ปลาดุก ปลาดุกอีกแล้ว ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง ปลาดุกอีกแล้ว กินเลิกตัวนี้ เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง ปลดมันก่อน กินบ่เลิกปานใดครับผม ปลดแล้วดอก กินบ่เลิก แต่ว่าถ้าปลดแล้วมันอยากตายนะปลาดุก มีสามตัวแล้วครับปลาดุก ลุ้นต่อไปอีกครับผม เอ้ ปลาดุกสามตัวพี่น้อง ได้ปิดกล้องไว้ครับผมฝนตกบ่เศร้าไร ได้ปิดกล้องเลย เอา กลับขึ้นมาหลังนี่น้องเอ้ย ดึงหัวจุ่มอีกแล้วหลังนี่ เนี่ย ปลายังดึง โอ้หายไปแล้วครับผม เดี๋ยวเงียมาใส่ไว้ไหม ฝนตกบ่เศร้าครับผม ตกลิ้นนั่นแหละแต่ว่ากล้องมันบ่มีแนวกันน้ำครับผม ตกถือ บ่อยเขาบ่อยเขาแล้วหน้าจอกล้องผมมันจะเกิดฝ้า ผมก็เลย ปิดครับเลยบ่ได้ถ่ายช่วงบาง ที่ยามเบ็ดไป ตอนนี้ฝนก็ ยังบ่เศร้าเลยพี่น้องยังรินอยู่เลย ก็ได้ถ่ายเป็นบางช่วงครับผม ช่วงใดฝนรินแห้งๆก็บ่ได้ถ่าย เดี๋ยวเสียบเหยื่อกันพี่น้อง สิได้ เข้าห่มแล้วล่ะฝนมันรินบ่เศร้า เสียบเหยื่อแล้วก็จะได้ไปเข้าห่มครับผม กู้เบ็ดก่อนพี่น้อง ยามรอบเดียวเท่านั้นแหละ เบ็ดหลังอยู่นี่ก็หาย สงสัยสิบ่ถืกแล้วพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่พุ่น ตั้งแต่เที่ยงพุ่นไหม มาใส่ม่าน ยามรอบแรกตั้งแต่เที่ยงพุ่น คิดว่าบ่ถืกดอกพี่น้องเอ้ย เหยื่อไว้ก็ตามเหยื่อไว้มันสิหล่อนบัดนั้น หลังนี่ก็หักพี่น้อง พุ่นน่ะหักมันหมด ควายเห็ด ทิ้งไว้นี่ล่ะ หักแล้ว เดี๋ยวหน่อยลงก็เกาเบ็ด บ่ถืก บ่ถืก ยามเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กู้เรียบร้อยแล้ว บ่ได้พี่น้อง รอบมากู้นี่บ่ได้เลย เนี่ยมันหล่อน หล่อนดีคือหยังนี่ แมงปะเต่ากินหมดครับผม สิได้เอาไปใส่สระอยู่รอบบ้านครับผม คือได้ปลาดุกสามตัวตั้งแต่รอบแรกหมดแล้วครับ สิไปลองใส่สระอยู่บ้านลองเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้ครับผม ติดตามคลิปต่อไปนะครับเด้อ สำหรับคลิปต่อไปก็สิได้ไปทำคลิปใส่เบ็ดเหยื่อตะกะ ไอ้หยังล่ะ เหยื่อแตนเหลืองครับผม แต่ว่าสิไปใส่อยู่บ้านครับผม ติดตามรับชมครับผม เพราะว่าสิทำคลิปใส่เบ็ดตอนกลางคืน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม